วันนี้วันแรกที่เขาเก็บค่าโดยสารนะครับ ไปดูราคาเท่าไหร่กัน โอ้นี่ราคาอยู่นี่เลย ใส่นี่กันนะครับ1 บาท ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ วันนี้แจกตังค์นะ นี่บัตรพอจ่ายตังค์ก็จะเป็นบัตรแบบนี้นะ นี่บัตรรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ มีผู้โดยสารรออยู่แล้ว ชั่วโมงเร่งด่วน 5 นาทีต่อคันนะครับ ปกติ 10 นาทีต่อคัน มาแล้ว